สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพามาชมสวนดาดฟ้าภาค2นะคะ มาดูสิคะว่าวันนี้เรามีอะไรที่ปลูกเพิ่มเติมขึ้นมาจากเมื่อคราวที่แล้วบ้าง อันนี้จะเป็นปลูกแบบ รวมๆกันนะคะ มีต้นหอมผักชีฝรั่งสะระแหน่ ส่วนกระถางนี้ก็ข้างใต้นี่ก็เป็นต้นผักชีนะคะ อันนี้กล้วยไข่ค่ะ อันนี้ก็ดอกจอกนะคะ ส่วน กระถางนี้เป็นกะเพราค่ะ เพิ่งปักเอายอดอ่อนนะคะ มาปักชำค่ะ แล้วก็เป็นพวก นี่ต้นแค กล้วยน้ำว้า ออกดอกเต็มเลยค่ะ แต่ไม่ได้เก็บหรอก เนี่ยค่ะ เพราะว่าเก็บแล้วกินไม่ทัน นี่ก็ต้นมะม่วง ข้างใต้ต้นมะม่วงก็ปลูก ผักชีเอาไว้นะคะ แล้วก็พวกต้นหอม อันนี้ กระถางนี้ก็ใบกะเพราค่ะ ปลูกด้วยวิธีเสียบยอดอ่อนเหมือนกันค่ะ อันนี้โตแล้ว แล้วก็ ใบเตยนะคะ ใบมะกรูด มะเขือ โหระพา อันนี้ก็มิราเคิล เชอรี่หวาน อันนี้รู้แล้วค่ะ ผักแพรวค่ะ ไปถามแม่ค้าเข้ามาว่าผักอะไรคะเนี่ย เรียกไม่ถูก ผักแพรว ปลูกรวมกับโหระพา ต้นนี้ก็ต้นโหระพานะคะ ปลูกแซมกับ ขึ้นช่ายค่ะ อันนี้ขึ้นช่ายปลูกด้วยเมล็ดค่ะ ส่วนข้างในนู้นก็เป็นผักปังแดงค่ะ กระถางนู้นก็ มะระขี้นกค่ะ สุกคาต้น นี่ก็ออกมาอีกลูกหนึ่งตรงนี้ค่ะ แล้วก็มีกะเพราแดง กะเพราแดงอยู่2ต้นค่ะ ก็มาต้นหอม ต้นหอม แล้วก็ส่วนกระถางนี้ก็ พริกขี้หนูค่ะกำลังออกดอกค่ะ ปลูกรวมกับต้นเตย โหระพา กะเพรา เดี๋ยวจะต้องเก็บแล้วค่ะโหระพา ปล่อยให้เขาออกดอกเนี้ยต้นเขาจะแก่เร็วค่ะ มะเฟืองค่ะ ปลูกแซมกับขึ้นช่ายค่ะแล้วก็ใบกะเพรา เพาะด้วยเมล็ดค่ะอันนี้ ขึ้นช่ายก็โตแล้ว ส่วนกระป๋องสีเหลืองๆนี่ก็ เอาไว้ดักจับแมลงค่ะ ก็เอามาแขวนไว้ทาน้ำมันให้ทั่วแมลงบินกามาก็มาติด เพราะว่า ศัตรูพืชเยอะแยะเลยทั้งเพลี้ยทั้งแมลงค่ะต้องดักไว้ไม่งั้นเขาก็ จะกินและทำลายต้นไม้เรา กระถางนี้ก็โหระพา ข้างในนู้นก็เป็นผักบุ้งจีนค่ะผักบุ้งจีน อันนี้ต้นอ้อยค่ะ ข้างในนู้นก็เป็นผักบุ้งจีนค่ะ โหระพา งามมาก อันนี้ก็ใบกะเพราค่ะ ใบกะเพราใบโหระพา เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องมาตัดแล้วค่ะ เพราะว่าออกดอกเนี่ย มันจะทำให้ต้นแก่เร็วค่ะ นี่ก็ต้นโหระพา ก็มี อันนี้ต้นแคร กระถินค่ะ อันนี้ขึ้นเองตามธรรมชาติมีอยู่2ต้น ออกฝักเยอะแยะเลยค่ะ มากับดินนะคะกระถิน ส่วนข้างในนู้นก็เป็น ผักบุ้งจีนค่ะ กระถางนี้ก็ผักบุ้งจีนค่ะ เรามาดูมะเขือเทศกันค่ะ ออกดอกแล้วค่ะ แต่เพิ่งติดลูกเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ออกมาแล้ว1ลูก แล้วเราก็ได้ปลูกต้นเตยเอาไว้ ผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งกระถางนู้นที่อยู่ใต้ต้นกระถินก็ ออกดอกแล้วค่ะ ส่วนต้นนี้มะระจีน แล้วก็ เพาะผักชีรวมกันค่ะ ผักกาดขาวค่ะ แต่ทำไมออกมาแล้วสีเป็นเหมือนผักกาดเขียวเลยอะคะ เพราะว่า เราปลูกด้วยเนี่ยค่ะ แบบเนี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ เหลือจากในครัวเราก็ ตัดมา ส่วนหัวละใบก็ไปทำกับข้าว อันนี้เราก็มาแช่น้ำไว้ เนี่ยค่ะ ออกรากแล้วเราก็ มาใส่ใน กระถางดินค่ะ นี่ค่ะ สวยไหมคะ โดยไม่ต้องใช้เมล็ดเพาะค่ะ อย่างเงี้ยเราก็ได้ผักไว้รับประทานแล้วค่ะ อันนี้กระถางนี้คือขึ้นช่ายค่ะ ที่เอารากมาเสียบไว้ เนี่ยค่ะ อันนี้ผักบุ้งส้มตำ ซื้อส้มตำมาแล้วเขา ใส่เป็นผักแก้มมาค่ะ เห็นมีรากติดก็เลยมาเสียบขึ้นแล้วค่ะ อันนี้ด้วยค่ะ ใบบัวบก น่าจะไม่ตายนะคะ น่าจะขึ้นแล้วค่ะ เอารากมาเสียบไว้ ส่วนนี้มะกรูด เนี่ยค่ะ เอาก้านเนี่ยของเขาเนี่ยค่ะ มาเสียบไว้ ตอนนี้ ขึ้นเป็นใบอ่อนแล้วค่ะ ส่วนนี้กำลังเพาะก็มี แตงกวา ถั่วฝักยาว แตงกวากับถั่วฝักยาวค่ะ เนี่ยค่ะ ปลูกง่ายๆ เราก็จะมีผักเอาไว้รับประทาน บางทีเนี่ย ขาดเหลืออะไรเราก็ขึ้นมาเด็ดได้ค่ะ เช่นใบกะเพรา โหระพา ผักบุ้ง ต้นหอม ผักชีขึ้นช่ายอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ จะได้กินแล้ว ขึ้นช่าย วันนี้ก็ พาชมสวน เท่านี้ก่อนนะคะ ไว้ถ้าว่ามาปลูกอะไรเพิ่ม แล้วมีอะไร เพิ่มเติมมาปลูกลงใหม่ก็จะ พาเพื่อนๆมาชมกันอีกนะคะ วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ